วิธีอัปโหลดไฟล์ลง Google Drive ทำทีละหลาย ๆ ภาพทำแบบนี้นะคะ เข้ามาที่อัลบั้มภาพของเรานะคะ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ คุณสังเกตดูนะคะ นี่นะคะ ไฟล์จะมีทั้งเป็นไฟล์รูปภาพและไฟล์วิดีโอ เราสามารถเลือกได้หลายภาพแล้วก็เลือกได้ทั้งภาพทั้งวิดีโอ พร้อมๆกันในคราวเดียวกันได้เลยนะ ยกตัวอย่างนะคะ krukeeoh จะเลือกภาพนี้ เนี่ยที่เป็นภาพแล้วก็วิดีโอ แล้วก็เป็นภาพ แล้วก็เป็นวีดีภาพอีก แล้วถัดมาก็วิดีโอนี่นะคะ ทั้งภาพทั้งวิดีโอในคราวเดียวกัน ถัดมาเวลาที่เราจะอัปโหลดไฟล์ลง Google Drive นะ เราก็มาดูแถบเครื่องมือล่างสุด แล้วก็ไปตรงคำว่าแชร์ ตรงนี้นะคะแชร์ ถัดมาเราก็เลือกไปที่ Application Drive นะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้ แต่ถ้าสมมติว่าตรงแถบเครื่องมือล่างสุดไม่มีคำว่า Drive เนี่ย ให้คุณเลื่อนเลื่อนออกมานะ เลื่อนขยับไปแล้วมาเจอคำว่าเพิ่มเติมแตะตรงนี้ แล้วให้คุณไปดูตรงแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Drive แตะเข้ามาตรงนี้ คราวนี้เนี่ยเราต้องดูนะคะต้องเลือกบัญชีบัญชี Gmail ของ krukeeoh เลือกบัญชีนี้นะ ส่วนสถานที่ตั้งก็คือโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะให้ภาพนี้ไปอยู่ krukeeoh จะตั้งใหม่นะ ก็คือเราจะตั้งเป็นชื่อใหม่ แล้วก็มาที่มุมบนขวาเนี่ยโฟลเดอร์ใหม่แล้วก็ตั้งชื่อนะ krukeeoh จะตั้งเป็น krukeeoh แล้วกันนะคะ krukeeoh ตรงนี้นะ แล้วก็กดแตะคำว่าสร้าง แล้วก็ถัดมาก็เลือกคำว่าเลือก เนี่ยคุณก็จะเห็นข้อเช็คก่อนที่จะอัปโหลดนะคะ ก็คือชื่อไฟล์มีทั้งหมดที่เราต้องการที่จะอัปโหลด สถานที่ตั้งก็คือชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็บัญชีก็คือ Account ของเรานะคะ ถัดมาก็ไปมุมบนขวาแตะอัปโหลด เนี่ยไฟล์ก็เขาบอกว่ากำลังเตรียมอัปโหลดไฟล์ ซึ่งเราก็รอสักระยะหนึ่งนะคะ โอเค แตะไปแล้วแสดงว่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราไป cross check นะคะ ก็คือไปที่ Drive ของเรานี่แหละ ก็มาที่ Drive เนี่ยไปนี่คือบัญชี Gmail ที่เป็น krukeeoh at sign Gmail นะคะ krukeeoh ตั้งชื่อไฟล์ว่า krukeeoh ใช่ไหมคะจำได้ไหม ก็แตะเข้ามา เนี่ยคุณก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยกำลังอัปโหลด สี่ รายการที่เหลือ อันนี้รายการแรกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยเข้ามาแล้ว เนี่ย เข้ามาเรียบร้อยแล้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ คุณก็เห็นว่ามีทั้งไฟล์ที่เป็นวิดีโอ มีทั้งไฟล์ที่เป็นภาพถ่ายหลายๆภาพ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถอัปโหลดไฟล์ลง Google Drive ทำได้ทีละหลายๆภาพ และก็หลายๆวิดีโอได้ในครั้งเดียวเลยค่ะ